เมนูในวันนี้นะคะก็คือกะบองจ่อค่ะ ชื่อมันแปลกๆใช่ไหมคะ เป็นเมนูที่หาทานได้แถบชายแดนพม่านะทุกคนอร่อยมากๆเลย ก็คือเราค่ะจะใช้มะละกอนะคะ มาฝานแบบนี้นะ เพื่อนๆจะใช้สับก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใช้ไอ้ที่ขูดอะค่ะ ขูดให้เป็นเส้นๆแบบนี้ก็ได้นะ จะใช้เป็นมะละกอดิบเลยหรือว่าห่ามๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้เนื้อมันก็จะหวานนะคะ เป็นเมนูที่ทำทานเองได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆเลย ก็ขูดไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะได้มะละกอเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ แล้วต่อจากนั้นค่ะ เราก็จะใช้แป้งนะคะสำหรับทอดอะค่ะ ทอดกรอบนะคะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะนิดนึงนะคะ เพื่อให้แบบขลุกขลิกค่ะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะขยำนะคะ เพื่อให้แป้งกับเส้นมะละกอค่ะ มันเข้ากันนะคะ นี่นะคะทุกคน แล้วก็เอานำมาทอดค่ะ เราก็จะตั้งกระทะนะคะ ให้มันร้อนๆเลย แล้วก็ จับนะคะ เป็นเหมือนกับตอนที่เราทอดมันนะคะ อารมณ์ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็มาทอดลงในกระทะนะคะ พอเราค่ะดูแล้วว่าด้านล่างมันเริ่มสุกนะคะ มันเริ่มที่จะเหลืองๆแล้ว เราก็จะต้องพลิกนะคะ น่าทานมากๆเลยเพื่อนๆเห็นป้าสีมันก็จะแบบออกเหลืองๆหน่อยนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็คือพร้อมทานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นได้เลยค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันค่ะ ก็คือให้ใช้น้ำตาลทรายนะคะ เอามาคนกับไฟร้อนๆนะคะ นี่นะคะ ก็เราก็รอให้น้ำตาลค่ะ มันเริ่มละลายนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะเพื่อนๆนี่นะ รสชาติของน้ำจิ้มมันก็จะเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ เอาใส่ลงไปเลย แล้วก็จากนั้นเราก็จะคนนะคะ เพื่อให้น้ำตาลมันละลายนะ มันก็จะเหนียวๆข้นๆนิดนึงค่ะ ก็คนไปเรื่อยๆนะ ถ้ามันเริ่มแบบข้นนิดนึงแบบนี้ค่ะ ก็เริ่มที่จะได้ละ แล้วก็ตักใส่ชามนะคะ ต่อจากนั้นนะเพื่อนๆ อันนี้อันจะใช้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นถั่วลิสงก็ได้ค่ะ เราก็จะมาตำนะคะ แล้วก็เทใส่ในถ้วยน้ำจิ้มได้เลยค่ะ มันก็จะเพิ่มรสชาตินะคะ ทำให้แบบมีความแบบรสมันจะมันๆนิดนึงค่ะ จากถั่วนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยก็จะเป็นรสชาติที่ หวานๆ แล้วก็มีเปรี้ยวผสมด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็เรานะคะ เอามาราดลงบนกระบองจ่อได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูแบบง่ายๆนะ เพื่อนๆลองทำทานกันได้นะคะ นอกจากมะละกอแล้วค่ะ เราจะใช้เป็นฟักทองก็ได้นะคะ วิธีการเดียวกันก็คือเราจะมาขูดนะคะ ให้เป็นเส้นค่ะ ก็เหมือนกันเลย อันนี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ